สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมา มื้อนี้มาพ้อกันอยู่นาเฮือนน้อยครับ มื้อนี้มาพ้อกันอยู่นาเฮือนน้อย อากาศดีดีพี่น้อง กำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาพุ้น ตอนเที่ยงกะแดดเปรี้ยงๆ แล้วครับ แต่ว่าตอนนี้เริ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว ทางพุ้นทางเขา แต่จักสิตกบ่ตกดอก แต่เริ่มครึ้มมาแล้ว มานามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาตรวจเบิ่งของอยากของกินแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับ หาของอยากของกินตามภาษาบ้านเฮาแล้วพี่น้อง มาตรวจเบิ่งหน่อไม้มันเกิดแล้วไป ฝนตกสองสามเทื่อแล้ว บ่ทันได้เกิดดอก กอนี้บ่ทันเกิด อันนี้ไม้ไผ่เลี้ยงบ่ทันเกิดอยู่ <coughs> กอนี้มันเกิดหน่อหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันมีหน่อเดียว ผมเลยปล่อยให้มันยาว ปล่อยให้มันยาวขึ้นเป็นลำขึ้นไปแล้ว มันมีหน่อเดียว มันบ่พอสิได้ต้มได้แกง มันหน่อบ่ใหญ่นำ ผมเลยปล่อยมันขึ้นไป บัดนี้สิหาตรวจเบิ่งอีกก่อน หามันเกิดขึ้นมาอีก โอ้ เกิดแล้วพี่น้อง นี่ เกิดแล้ว เกิดแล้ว ทางเกิดแล้ว นี่ นี่ หน่อบักใหญ่เลย ตุปุอยู่นี่ มันหน่อหนึ่ง บักใหญ่เลย ทาง โอ้ ผู้หน่อหนึ่ง หน่อนี่น้อยมัน นี่หน่อหนึ่ง นี่หน่อหนึ่งกำลังเกิดขึ้นมา ทางนี้มีสามหน่อ มีสามหน่อ แต่ว่าทันได้พอตัดดอกครับนี่ มันยังสั้นอยู่ ไปเบิ่งทางพุ่นก่อน ปีกายนี่มันแถวนี้ โอ้ นี่ นี่ กำลังเป็นหน่อตะปุติปิขึ้นมาพี่น้อง โอ้ นี่ อันนี้กำลังขึ้นมา มันอยู่ใต้ใบ มันอยู่ใต้ใบมัน นี่อันหนึ่ง โอ้ หลายอันอยู่ นี่อันน้อยๆ หนึ่ง ต้องเปิดใบออกจึงสิเห็น มันอยู่ใต้ใบ ใบมันบังไว้ เบิ่งทางพี้เบิ่ง โอ้ ฮกไว้ บ่ได้ตัด บ่ได้พัฒนา โอ้ นี่หน่อหนึ่ง นี่หน่อหนึ่งหน่อบักใหญ่เลย โอ้ต้องเปิดใบมันออกจึงเห็น หน่อหนึ่งบักใหญ่เลย พูดน่ะเฮ้ยหน่อนี่ไหม ขนาดเลย เง่าเหรอ เง่าพอตัดแล้วนอน บ่ได้หดน้ำมันหรอกครับ ปล่อยตามธรรมชาติแต่ฝนตก 2-3 เที่ยแล้วมันก็เลยเกิด เห็นแล้วเห็นแล้วหน่อไม้ ที่อาจสิมื้ออื่นตัดมื้ออื่นพอดี มื้อนี้บ่ตัดดอกเอาอีกจักมื้อนึง ถึงยาวขึ้นไปอีกจักมื้อนึงมื้ออื่นตัดพอดีเลย เอาไว้กัน พยายามจันมึงแบบนี้ มาพี่น้องผมสิพาพยายามจัน นี่ถังสีถังนี่มันเคยหมานถังเก่าๆนี่หมานไปได้นี่ ไปยามจันกันนะ ปลาจันก็ได้ไป3 ตัวแล้วล่ะ ได้ไป3 ตัวแล้ว ปลาจันหมานอยู่บ้านนี้ ฟังนั้นมันบ่ดีผมได้ย้ายไม่ย้ายมาฟังนี่มันสิหมานบ่ไปเบิ่งกันนะ ย้ายมาฟังนี่มันสิหมานบ่ โอ้เดี๋ยวไปแต่ไกลๆลั่นอยู่ตัวละพี่น้องนั่น เดี๋ยวไปแต่ไกลๆเห็นอยู่เห็นลั่นอยู่ มันสิหมานอยู่บ่ ขุถังตั้งไว้เทิงพี่ละ เบิ่งเบิ่งมันลั่นหยังมัน ลั่นเหล่นหรือลั่นอีหลี มันลั่นปลาคอใหญ่บ่ ไปเบิ่งกันนะ แต่กี้ผมใส่ฟังพูนวันนี้ผมว่าฟังมันบ่ดีผมเลยย้ายมา ฟังนี่น่าจะดีกว่า ลั่นหยังน้อปลาคอใหญ่หยังน้อไปเบิ่งกันนะ ส่องมันกันนะเอ้า เห็นอยู่พี่น้องส่องเข้าไปเห็นอยู่ <laughs> เต่าขู่หลูอยู่ในหันตัวบักใหญ่ไปเบิ่งกันนะ โอ้ยถือเต่าตัวนี้พี่น้อง ผมว่ามันถือปลาคอใหญ่ ถือเต่าตัวนี้ เบิ่งกันนะ โอ้ย <laughs> เที่ยวมาเบิ่งกันนะ โอ้คืออ้วนงามดีเต่าตัวนี้ไหม อ้วนงามดีครับ จะไปจังไดมาจังไดจังมาเข้าจันนี่ฮะ จะเข้ามาหยัง ไปหาหม่องไข่บ่ สงสัยหมู่ผมมันเคยเอามาปล่อยนะพี่น้องนี่ ผมได้ยามใดผมก็เอามาปล่อยนี่ สงสัยหมู่นั่นล่ะนี่มันใหญ่ขึ้นแต่กี้ผมเอามาปล่อยก็ ตัวใหญ่ก็มีตัวน้อยก็มี หมู่นั่นล่ะว่ามันใหญ่ขึ้น อ้วนดีครับ โอ้อ้วนดีครับ เต่าน้อยเอ้ย มาเข้าจันเฮ็ดหยังเฮ็ดไว้ให้ปลาเข้าเด้ไปลงไปสระขึ้น ลงไปน้ำขึ้น ไปอย่ามาเข้าอีกเด้อบาดนี้ โอ้เสียงปลาคอบัวบัวอยู่พุ่น ไปลงไปขึ้นอย่ามาเข้าจันอีกเด้อ ไป เอาพ่อหมันพี่น้องมื้อนี้พ่อหมันปลา พ่อหมันปลาแต่หมันเต่า ไปไปลงน้ำไป บ่หมันปลาเลยมื้อนี้ โอ้ฟ้ามั่วพี่น้องพุ่น ครึ้มฟ้าครึ้มฝนละทางพุ่น เจ้าก็สิบ่ตกดอกว่าเหลียวเบิ่งครึ้มซื่อๆ เอาบ่หมันพี่น้องมื้อนี้ยามจันบ่หมัน บ่เป็นหยัง ใส่ไปคืนก่อน เอาไปใส่ไปคืนก่อนบัดนี้
หมอลำเด็กไม่แนะนำท่านได้กินแล้วตับกินแล้วแอวขอแลนเมื่อนำ เมื่อนำไปเรียนนำการต้มกันหมูกันขนมครกนี่บ่ยากบ่ซาขอบคุณศรัทธาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่ไปก่อนเงินใส่ดอกลูกเมื่อหลานเมื่อหลานหลานได้มีงานจัดการสารพ่ออีแม่ทั้งพ่อลุงป้านาอาขอให้สุขาสุขีทุกเมื่อคนกินบ่เบื่อคนขายบ่เศร้าบ่เศร้าแล้วบ้านเท่าเจ็บหัว
ไปใส่ไว้คืน
อยู่ดีมีแห้งยามเศร้ายามแลงแข็งคือลำไม้ เห็นว่าเด้อนายเห็นว่าเด้อนายเอาอันนี้ไปขอสาธุขนมโคกของแซ่บสู่ฟังแซ่บเป็นตาสั่งแซ่บปากแซ่บแน่ลองกินเบิ่งแน่นี่คุณแม่ของผม
ใส่ไว้คืนแล้วพี่น้อง มันมาเด้อ อื่น ไปพี่น้อง เข้าบ้านบาดนี้ บ่หมานปลา บ่หมานปลา มื้อนี้ เข้าบ้านตั๊ว เอา สำหรับมื้อนี้ก็พ้อกันเท่านี้แหละพี่น้อง คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกคน คลิปหน้าค่อยพ้อกัน อย่าลืมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจซอยผมต่อไป ซอยกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป เพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจผมต่อไป คลิปหน้าค่อยพ้อกัน สำหรับคลิปนี้สำบายดีสุผู้สุคน สวัสดีครับ